สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้มาพาก๋วยเจ๋งมาซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะ
นี่ไงโทรศัพท์
นี่นี่นี่
ผมอยู่กับพ่อแล้ว
นี่พาก๋วยเจ๋งมาซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะว่าก๋วย
นี่
โทรศัพท์มันเสียแล้ว
ได้ร่ม
เดี๋ยว
อะไรวะ
โทรศัพท์ก๋วยเจ๋งเสียนะคะ ใช้ไม่ได้คือมันรูดไม่ได้ก็เลยมาซื้อ ซื้อให้ก๋วยเจ๋งใหม่ เพราะว่า เขาต้องใช้เรียนออนไลน์ ต้อง รีบมาซื้อให้เพราะว่า
เซ็ตกล้องหลังหน่อยกล้องหลัง
เขาเรียนออนไลน์เดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อน
กล้องหลังเห็นหอดขี้ฝุ่นเลยเด้อ
คุณเด้เพิ่นอันสาธิตกล่อง
ไหนข้างหลังยังมีฝุ่น
นี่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 ส่องเบิ่งนี่นี่ขี้ฝุ่นเต็มเลย
นี่ พูดพูด
มา
โอ้ย
ขี้ฝุ่นเต็ม
ตื่นเต้นก๋วยเจ๋งก็พ่อตื่นเต้น
แล้วไม่ชัดเนาะกล้องมันขึ้นชัดแต่ว่า
อืม
ไม่ชัด
มันจะเศร้าเคินพอเลยก็พอซื้อตั้งเป็นหมื่น
อืม นี่กล่อง
นี่ข้างหน้าของพ่อสวยกว่า
ก๋วยเจ๋งตื่นเต้น
นี่
นี่
โอ้ไอซูมซูมไปก็ยังสัตว์อยู่เลย
อืม อืม
โอ้ ซูมได้
เห็นไหม
นี่
สิ
ภาพพ่อเนี่ยชัดไหม
นี่
เห็นไหมชัดไหม
เดี๋ยวดูอวดโทรศัพท์กัน
ของไอนี่ของจริงนะ
อวดโทรศัพท์กันโอ้ย
ซูมไปหน่อย
โอ้
ไม่เป็นไรชัดไม่ชัดไม่เท่าไหร่หรอก
ซูม หน้า หน้าของพอ
หน้ามันจะมีนิ่ง
ของ เออ
เห็นไหม
ของพอ
เห็นไหมชัดไหม
แล้วพอซื้อมาครั้งละหมื่นเลย
อืม
เดี๋ยวเบิ่ง
ของเธอทำไมถึงเมาคนต้นอย่างนั้น
เออเออเอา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 เวอร์เวอร์
อืม
นี่ดูไอชิ
ไม่เป็นไรหรอกแค่เห็นการเรียนก็พอแล้ว
กันสั่นด้วยแล้วภาพพ่อนะกล้องพ่อเห็นไหม
นี่ กันสั่นนะเลยมันก็ยังลายตาอยู่
นี่
นี่
คือเก่าอะ
นี่
ไม่เป็นไรล่ะ
ถ้าถ้ากล้องเธอนะถ้าจริงอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่นิ่งอย่างนี้เด้อ
อืมอืม
เอาไปได้ มา
ไหนนิ่งไหม
อ่ะไม่นิ่งเลย ไม่นิ่งเลย
อืม
ไปลงไปไหมเขาเอาปุ๋ยมาแล้วนะ
ไหน
นี่
แล้วก็มาซื้อปุ๋ยไปใส่ต้นยางด้วยนะคะ
อุ้มนี่กับกับอุ้ม
เอาปุ๋ยมายัง
ทัน
ยัง
มานี่แหมก็หน้ามัน โหดละเมา
นี่แมันปรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จ
ปรับโหมดบอ
เสร็จ เช็ด
เช็ดกล้องนะ
เช็ดมันเมา ฟิลเตอร์ความรัก
มองอะไร
หวานจะ
อะไรนี่เอ๊ะ
นี่พอ นี่พอเอ็ดได้ขึ้นมา
อ๋อมันคือมีศาสตร์ประกองของเท่านะจริง
นั่นแหละ
เออ
อยาก
ทำไมไม่ชัดเธอ
กล้องเครื่องเก่ายังชัดกว่า
นั่นล่ะ
แต่กล้องหลังมันก็ใส่ได้อยู่แต่กล้องหน้านี้มันใส่ไม่ได้เลย
แต่มีมีชัดมากเลยลูกลืมเบิ่งพร้อม
เอาก็ตอนแรกก็ ไอ้แม่ตอนแรกก็เขาถามอยู่
อืมก็บอกก็บอกว่าไอ้ก็
เขาถามอยู่ว่าลองถ่ายดูไหมไอ้ก็อือแล้วแม่ก็ พอทุ่มยังเขาไปจับโทรศัพท์ขึ้นมาก็เม็บ
น่าเกิดปัญหาแล้ว
สิ่ง แม่ก็สิ่งโทรศัพท์ไปในมือไอ้ก็มีที่ถ่ายเลย
เกิดปัญหาแล้วไม่ แต่ว่ามันก็น่าละชัดกว่านี้นะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมา
เศร้า เศร้าใจภาพกล้องไม่ชัด
อืม อ๋อนี่เด็กก็ชัดอยู่เด็
หรือไอ้ไทยทำไมอ๋อ
อืม
ไอ้ลืมไหมมันย้อนแสงข้างหลัง
นะ
อืม
มันย้อนแสง
นี่ไงก็ชัดอยู่นะ
นะ
อืม
โอ้ขี้ฝุ่นทั้งเบิดรถพอนะ
นี่ก็ก็ชัดอยู่
อืม ดี
<laughs>
ชีส กล้องพอคือกับไอโหโลนเลย
เรื่องมันเป็นแบบเรื่องบัก
ไม่ได้
หนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อ
ไหน
เพลอันนี้ขาวๆนี่อันไหนบัง
อืม
อันไหนบังแสงมันคือแสง
เหรอ
อ้าวก็ชัดอยู่เด้ของผู้เจ๋งค่ะ
แต่บัง
อืมก็ มันก็คนละเฟรมกันเนาะ อืม
เออ
ก็อันนี้ก็ก็ชัดอยู่ค่ะ
หัวตำ
บังเอ้ยชัดชัด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ดีไหม
มันว่าสิบสี่โซเลอร์สิบสี่ล้านป่ะ
จักแล้ว
อืมแม่ เห็นสิวซัดเลย
<laughs> นี่ วันนี้พาก๋วยเจ๋งมา ว่าอุปกรณ์การเรียนก็ได้นะคะเพราะว่าโรงเรียน ไม่เปิดเลยช่วงนี้นะโควิดเนาะโรคระบาด
อืมจักรลักอ่ะอืมจักรลักอ่ะ
แล้วก็เรียนเอาไปเรียนเอาไป
โจ๊ะ
ไว้เรียนออนไลน์
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
เพราะ โทรศัพท์ก๋วยเจ๋งในรูดรูดไม่ไป
แล้วก็ตอน
อืม
ไม่ได้ตอนนี้แม่ตอนเขาแค่กดปิดซ้ำนี้นี่มันรับเปิดแฟลชเอง
เออ มันจะเปิด มันโทรศัพท์ก๋วยเจ๋งคือมันจะเปิดแฟลชเองของมันเลย
แค่ไม่ปิดเครื่องสนิทคือแล้วเปิดแฟลชเอง
อืม
แต่ค่ะปิดเครื่องสนิทก็มีเองเลย แต่ก็ เกือบหายสายเดือนหนึ่ง
อืม เดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อน เพราะเป็นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
เดือน
เดือนหนึ่งแล้วบอก
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เลยวันนี้ ก็เลยมาเปลี่ยนให้เขาซะ
เป็นตั้งแต่อันตอนที่ไปเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะ
อื
แม่นมือสั่งไม่ถือหรือว่า
ม มันหนา ไปเปลี่ยนไอ้ไอ้หน้าจอมันใหม่มันมันหนาเกิน
แม่แล้วก็ มีแต่พิมพ์หนาเออมันรูปไม่ไปก็จริงแต่
อืม
อันเปิดแฟลชเองนี่ไหม เห็นอะไร
อืม
ไม่รู้ช่างว่าไปทำอะไร
ตอนนี้อยู่ในรถนะคะรอปุ๋ย
แม่
รอเขาเอาปุ๋ยมาส่งค่ะ
ไอ้ยืม power bank ชาร์จไปด้วย
อืม รอให้เขาเอาปุ๋ยมาส่งค่ะ
ใช้สายชาร์จคือกันเลยนะคะ
อ่า
กับแม่
รอรอ power bank
นี่ดู
อ๋อตรวจเช็คโอ้ยใช้
แม่
คนคิดมากเลยโอ้ยใช้สมองอย่างหนักหน่วง
จุ๊บอ่านคอมเมนต์
ไหน
<laughs>
กริ๊ง เข้าแล้วตอนนี้เที่ยงหกนาทีแล้วนะ
อืม โอ้โห ไหนโชว์กล่องมันสิ
ไม่ได้ได้ชาร์จแบตแล้วอ่ะ
โจกล่องกล่อง
โชว์กล่องสิ
นี่ไงกล้อง แม่นี่ไงกล้อง เอาเข้าไป นี่
นี่ยี่ห้ออะไรซื้อให้
กล่อง เรียมี
นี่เรียวมี
ใช่
ซื้อให้ก๋วยเจ๋ง
เปิดขึ้นมา
อันนั้นเทน
ลอมไหลแบบนี้ โอ้ ไหลนานจัง โอ้ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงดึงออกมา เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรอยู่ข้างในไหม อืม มีอะไรบลาบลาบลาแล้วก็มีที่แกะซิม
อืม มีที่ใส่ซิมด้วย
ไว้ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา ดึงออกมาอย่างนี้
ทันทันทัน
แล้วก็จะเจอสายชาร์จ แล้วก็นี่ แล้วก็หมดแค่นี้แหละ
หมดแค่นี้แล้ว
ก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิม
มีของแถมอะไรบ้าง
มีร่มแค่นี้แหละ
มีร่มอันหนึ่ง
แล้วก็หูฟัง
มีร่มแล้วก็หูฟัง โอ้โห
แม่ทำไมไม่เอาหูฟังให้สายข้ออีก
โอ้จะเอาไปทำไม
แล้วก็ครูบอกว่าให้ใส่หูฟังและสายนะตอนเรียน
อื
แม่วิด
ม
ให้ใส่หูฟัง
อืม ไม่ใช่ได้ใช้ตาฟังเหรอ
ไม่ใส่
<laughs> สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยมาแล้วนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้น้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์
อืมใช่
กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
สวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
อืม
แม่ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ